วานนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เชิญจากการดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่กำลังพลหน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่งกองกำลังสุรนารี ที่ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิด ขณะทำการลาดตระเวนเส้นทางจากฐานปฏิบัติการมรกตไปยังเนิน สี่แปดหนึ่ง ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ สิบหก และ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วย จ่าสิบเอกพิชิตชัย บุญชูล่า สิบเอกปฏิพัฒน์ศรีลาศักดิ์ สิบโทบุตรเทพ จารุบรรยง พลทหารธนพัฒน์หุยวัน พลทหารณัฐวุฒิศรีเข้ม พลทหารพิสิทธิ์เสนาลี พลทหารสุภกิจพงไทย พลทหารเสกสรรลุนจักร พลทหารจักริดบุตรเต และพลทหารจักรพงศ์ขวดจันทร์เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับกำลังพลผู้บาดเจ็บจากสถานการณ์ดังกล่าว ไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวานนี้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเดชอุดม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เชิญจากการดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่นายรัฐศาสตร์บุญกัน และนายวงศ์ธวัชแก้วคันโท ประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอเมืองอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เชิญจากการดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ไปมอบให้แก่นายปอดโจรสา ประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา ยี่สิบ นาฬิกาที่โรงพยาบาลสุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชำนาญชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เชิญจากการดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ไปมอบให้แก่นายอภิสิทธิ์บุญแต่ง ประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงพยาบาลประโคนชัย อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายปิยะปิจนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่นายบุญนำด้วงประโคนอายุ ห้าสิบสาม ปีซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ วันนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงพยาบาลศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่นายสรายุทธบุรกร สิบตำรวจเอกวชิระกุศลพันธ์ นางสาวภัทรพรรัตพันธ์ นางสาวพรสุภักดิ์ การธนสาร นายพลกฤษชัยคำพา นายนองเงินลุน และนางสาวจตุพรสิงหัตทิต ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับประชาชนผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์อย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนเก้ารายจากการเหยียบทุ่นระเบิดขณะทำการลาดตระเวนและความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ ต่อจากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวนหนึ่งชุดไปมอบให้กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับกำลังพลผู้บาดเจ็บจากสถานการณ์ดังกล่าวไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่ยี่สิบสามดำเนินการจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อปรุงอาหารสดใหม่แจกจ่ายแก่ประชาชนที่ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ประกอบด้วยที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์และที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชนที่เคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่เสี่ยงอันตรายในเขตชายแดนไทยกัมพูชา